นี่เครื่องอะไรนะทำอะไรไปมั่ง
ไอ ET95 อัพไอ15ครับ
15อัพเหรอ
ครับพี่ สะพานไม่หมุน ดับแล้ว
ไหน ทำไมไม่หมุนอ่ะ
ใส่ไม่ตรงเหรอวะ
ไม่ตรงร่องนั่นน่ะ
เออ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ นอก ออกตัว โอ้ ดึงมากเลย โอ้โห มันดึงมากเลยนะเวลาเร่งมันไปเลยนะเนี่ย ตั้งแต่น่ะ โอ้โหแรงมากเลยครับ
ยกเครื่องย่อมน้ำมาวิ่งเลย
เหรอ
ครับ เรื่องไงนะ
เลี้ยวแบบนี้เลย โอ้ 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 เร็วมากเลย โอ้ เร่งเป็นพุ่งเร่งเป็นพุ่งเลยอ่ะ ดู โห สะพาน เนี่ยดูดิแก้ว โอ้แรงมากเลยครับทุกคน โอ้น้ำตาไหลเลยอ่ะ <laughs> โอ้แรงมากเลยครับทุกคน โอ้แรงมากเลยครับโอ้โหแรงโอ้
ไม่รู้ด้วยความเร็วเท่าไหร่
โหน่าจะ100 กว่า โอ้ หนักเลย
รู้ยังพี่ทำไมไม่ขึ้นอ่ะ
โอ้โหพี่เอขึ้นแล้วก็ ทำไมอ่ะสายพานหลุด
อ๋อ ไม่เป็นไรแล้ว
ลองไหมนะพี่เออะ
ลองขับไปแล้ว
ลองไหม
ไม่เอา ลองรถกัน
สุดจัดเลย
เย็นนะ
ไปลงสนามสบายเลยนะอู้น้ำมันเครื่องกระจายเลยเหรอ มันดันเหรอ
โอเกม
อ๋อ
โอเคตรงนี้มาใส่
อ๋อรั่วโคเคน
รถดำนาตัวเองไม่ต้องเอาอะไรมาก
โอ้โห ใช่อะ จัดเลยครับ
ประมาณ100จะลองขับป่ะ จะลองขับเปล่า
ลองขับได้ด้วยเหรอ
พี่ลองก็ล่ะ
อยากลองกัน
ไปเลย
พี่ถ่ายคลิปให้ผมไหมพี่ขึ้นไปครับผม
ไม่เอาไปเลย
พี่มั่นใจฝีมือผมด
ไม่มั่นใจใครทั้งนั้น
ี
แต่อย่าดึงสายไปสายมาใช่ไหมมันจะสะบัดอ่ะ ต้องตรงๆอย่างเดียว
ต้องตรงอย่างเดียวอะ
โอเคคลิปนี้บ๊ายบายครับเราจะ เอาไว้เจอคลิป
นะ
ไปนะครับ โอ้แต่แรงมากเลยนะ ทำแข่งได้สบายเลยอ่ะ ต้องค่อยๆไปครับ พอแล้วเรามาเทสพอแล้วครับผม โอ้แต่มันจริง จัดเลยอ่ะ แตะมาแตะมาเลยครับแรงจริงเครื่องตัวนี้จากเครื่อง95ครับอัพไซส์มาเป็น155ครับผม ทำวาล์วทำแคมลูกเดิมทุกอย่างเดิมครับทำแค่นี้ โอ้ขนาดแค่นี้ยังวิ่งจนนะ อันนี้เป็นรถพี่เอนะครับ แถวนี้เขาจะไม่มองกันเต็มเลยไม่เห็นรถแบบเนี้ย เหรอ <laughs> นี่เราก็มีที่นั่งครับแต่เราก็ระวัง ยางเอา
ทางไม่ค่อยดี
ทางไม่ค่อยดีแต่เมื่อกี้ทางตรงก็สบายเลยเนาะ
ครับ
ทางหลุมเยอะ ก็ต้องดูดีๆอ่ะเพราะรถมันต่ำด้วยนะ
ใช่ครับ
แรงมากแรงมาก แรงจริงๆอ่ะ
อะไรเงี้ยแต่ว่าไม่รู้
มอไซค์ขับ90ตามไม่ทันอ่ะ โอ้ถ้าแข่งบนถนนทางเรียบเนาะสุดยอดเลยอ่ะ
ได้
แต่ส่วนมากเขาเอาไปแข่งในแบบว่าอันนี้เนาะ
ครับ
ในทุ่งนาใช่ไหม
ครับ
รถแบบนี้อ่ะ อันนี้เอาไว้ขับเล่นแถวบ้านครับ สนุกสนุก ตอนนี้น่าจะสงสัยเอ๊ะมันรถอะไรของมันน้อยนี่นะ
แปลกๆไง
<laughs> เออมันแปลกไง ไปครับโอเคครับที่คลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ